โอเคสบายดีเพื่อนเพื่อนหมดคนที่ว่าเข้ามาชมคลิปนี้เนาะเออลิปนี้ก็อยู่กับเดือดใจสร้างรายได้มาใหม่เลยซึ่งเริ่มต้นที่สามเปอร์เซ็นต์ตรงมือเนาะในใช้เนี้ก็เพิ่มือขั้นตาม,มาปที่สิบห้าเหรียญถอ,อนเงินขั้นตามไปหนึ่งจุดห้าเหรียญนะคนเนาะถอนข้างระเบียบเล่นปีค่าดำเนินไปเนาะสำหรับเว็บนี้เนาะซึ่งหลายคนก็อาจจะเป็นพนักพนันเนาะเพราะว่าหลายคนเองกำลังขับความนิยมเนาะซึ่งมันมันค่ายคือกับหลายๆเว็บพนันมาเนาะคนเนาะอ่า ในในวงนี้นนหลายคนที่เขาอยู่ในโมการนี้ก็น่าจะคุ้นหนา้าคุ้นการบึงแ๊บเดียวกูหูเนาะเป็นแบบแปลกๆเนานะเขาจะโบว์ว้าหลายนะครับอ่าเรื่องเลือกของมันเนาะการนี้เรียยก,ก็คือบึงหุกเขาเนาะสองสองคลิปเท่านั้นนะสำหรับอ่าเว็แบบนี้ง่ายๆนะเริ่มต้นทีดาวนหนึ่งก็คือสิบห้าเหรียญน,นะสำหรับหลายคนที่เขาลงทะเบียนเข้ามาแล้ว คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเบื้องต้นเนาะตามค่อยเข้าใจแล้วก็ค่อย,อออยอกาสมัครสองมือ,เ,อเข้าใจได้คุปติอธิบายเสรับสลับหน้าตาแบบนี้เงินบ้านมีรายได้กอ,องหลักประกะ็บันทึกการเปรียบค่อยอค่อย,อะอยจะบายกเสร็จไปธมิตรเลยก็คือ,อข้อมูลบริษัทนี่ก็คือที่เขาเจ้าเขียนไว้เนาะเป็นฐานที่สร้าง,งเขาเจ้าเสร็จให้สนใจก็ลองไปอ่านบัน่งกับบาวผู้รอดีดีดแน่เลยพวกนี้เนาะ แล้วไม่มันเปูนเลี่ยูนกเฉลี่ยก็คืออ่าทุกคนอยาพูว่าต่างกับเขาออกมานีก็คือปัจกุบกำไรกตามนี้แล้วกอจาเนี้เื่อการทรงเสริมการส่งเสริมนี่ก็คืออ่ารายได้สมาชิสมุดระดับเมีรายได้อ่ามืดก็คือจะมีรายได้สามเปอรเซนตรต่มือก็คือระดับเอราด้สามเปร็นระดับ B ีอาเปรเซ็นระด อาระดับซีมีหนึ่งประเ็นได้จากการที่เเจ้างานแต่ละมือเนาะกดงานแต่ละมือนะอาสำหรับเองมาล้างอีกถ้าว่าลูกทีนจะเติมเงินอาาหนึ่งร้อยเหรียญจะได้3มเหรียญนาทีเติมหนึ่งร้อยเหรียญเราจะได้2เหรียญนาทีเนาะมันมี A อหนึ่สาสั้นสองสสสองหนึ่ง แล้วพี่ตาหรับกันแนะนำคืออกว่าเนี่ยคือข้ามาเงินอยูอนน่บอลสูส่คอนเสิเราด้กรเป๋าของค่อยกเป๋าเงินนี่นแหละมันจะเห็นมาเอาอ่าอีกอย่างคุงค่อยนี่เติมนี่อันนี้จะบบนับเนาะอันนี้ไม่ค่อยกดรซื้อแบบแ่อลองมงัเป็นเงด้นะแป็เงินได้ตป็น,น,นเคือสาเร็จแบบอเฮาเพื่อตามถึกท่านตอนนันนะคือค่อยเติมเห้าถอนอยังไม่ทันมีเพียรได้ค่อยจะถอนหลังจะมา ให้ทุกคนได้เบิ่งทวันก็คือขอได้แต่วัน,นวันจันทร์ถว,วันศุกร์นะทุกคนะเวลาสบสองโมงถ้าสิบสามโมงก็คือโอ้โหเกือซื้อ่าโหดเลยแล้วมาเบิ่งอ่ะตั้งถึงเพื่อนเนี่ยสมาชิกน,นี่คือเขาจะาพูดเลยเหรอวะทุกทีมมีแต่คนลักันคนไหนเติมแม่คนไหนก็เติมเขาจะาพูดสมาชิกน,นี่ดีอ่าเดินในโลดแอปต้องมีต้องโหลดมาครับเข้าววันว็บก่อนโหลดมากับเพื่อนเพื่อนที่โทรศัพท์ซื้อข้าววันาวานิบก,ก็ได้ครับคือกัดหนัก ันนี้มีระได้มีระได้กับฟุนบอลที่เรากดเปิดคลิปเราจะเข้ามาปุ๊อยูนีก็ได้หรืว่าปุบตัวน้าหลักก็ได้สำหรับอันน้นนี้นะถ้าเราังมีงานเราจะกดได้อยู่ันนี้แต่ถ้าว่าบูมีก็จะเต็มนะเพราะสำเร็จกับสองานแลวกเกียัหมดสองงานราได้ไม่ได้ต่ำสุดถึงน้าสี่ล้านแต่ว่าืัว่าโห่าตันนี้เราซิมาเรียนซึ่งแต่ว่าเขาได้เงินเฉถึงห้านหลายถ้าเต แต่ถ้าบึ้งไปสูญเสียกันหน่อยแล้ววัน like นี้มึงฟองเลยก็ไม่มีไมมีอย่างครับไปห้องต่อไปครับเป็นบันท okay. so ึกการที่เรียกแต่ละมือของอากดสพเศนะครับสองไปทั้งมดไปทังส่อล้เหลวในดอันนี้มันบันทึกการกทเรียกครับวันนี้มาบึงออกไข่ครับออกไข่เกษตรมิเตอรมีถอนอ่ะพรับตาเตือนถอนม่นพอรับแต่อยู่ดีๆนะครับะอือออกไยอดเกินเพื่กบ ลูกทุแปดลกแปดเหรียญข้อมูลธนาคารธนาคารเาว่านี้บริโภคบริโภคแต่อยู่ที่ทีแต่่าค่อยกดเข้าไปแล้วมันจะอรครับแต่ธนาคารเบียดผมเพราะว่ามันมันขึ้นสถานะธนาคารเบียดเนาะแต่กำลัรารงานทีมแต่กรลังายงาทีมกับอันเดียวกันนะั้นน่ารักนะคอยรายงานไปเรื่อยเ่อนลูกทีมมันมือถึงจะงนี้เนาะวันนี้อ้างถึงเพื่อนหือเอาลิงก์สำหรับที่มันจะไปแนะนำเพื่อนให้ามาเอาอยู่วันนี้เดียนน๋ยวเราติ่ ให้ทุกคนกดค,คัดลอกเอาเนาไปส่งให้หมู่เพื่อนเนาะหรือสำนันีานเอาอยู่บนนะนี้นะคนนะคนอ้างถึงเพื่อนไดนะ้หนาะนีรื่ิบันธการเงินกับอาจูเลยบ่ะเขาได้จาก่างแนอยู่นี่เงินนมามมะใสใสเน้นเวาสามารถเขาได้อยู่บนนี้เลยว่าจะเป็นอ่าอ่าเขาเติมเองว่าเขาจะาได้จากหมู่เพื่อนกดงานผมมาได้อยู่นี่กัน คือค่อยก็จะไหลมาปอนี้เพราะมีค่อยก็มีลูกทีเข้ามาในนั่นเนาะอนนี้แบบเปรียดพานเนาะถ้าว่าจะใครจะเปรียดพานเนี่ยนะก็าเข้ามาเปรียบตรงนี้หัดตรงทึ้นไม่ราดการถอนเงินเนาะถ้าเราราดตัวนี้นะถ้าว่าไผที่มันยังไม่ทด้ถอนเงินกับโบโบเฝ้าตั้งก็ได้เนาะอ่าแต่การคีย์ไวชี่นี่ถ้าว่าใหรที่ว่าปูจับติดกได้ยังยังบ่อนขอนน่ะนะกับุคคลร่างก็ได้กดมาิีนซื้อลงไป้ฝากมาิีนกดแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนี่กับโบดาวน์โหลดคือค่อยว่าแล้ว โลดไม้เนเื้องนะพื้นที่โทรศัพท์ตัวเงซื้อข้าวันเด็อดปรเนะ็นเนียค่อยข้าวหานเว็บค่อยกวนบรโหลดแอปโหลดอย่างมาอกหน้าตาจะประมาณนี้จะเป็นเรื่เ่ัแล้วใครที่ว่ายูงกาบน,นี่กะนนะจะปูน้แน,นี้จะมาอัปเดตขึ้นมาใหม่เออปิดตัวมาใหม่แต่หน้าตาจะสิชัดจะสวยงาม,มาขึ้นนะแล้วใครที่ว่าปูนีภาษาลาวก็ใหนะทุกคนมาเพียนอยู่บนนี้เราะเียนอยู่บนนั้น หรือลกูกเละลูกเจดเจดัดนถึงจะมีหาเพียนเนาะก็ะมีประมาณน,น,น,นี้สำหรับเดพวกนนี้เนาะก็คือยำพื้นเรือนหนึ่งก็คือเติมขั้นต่ามแมชม่าเหรียญหรือว่าประมาณสามแสนปลายกีเ่เนี่ยนะครับถ้าว่าไผที่ว่าบูมียุทธิที่ก็ให้ผู้แนะนําเติมให้หรือว่าทักมาค่อยก็ได้ก็เติมให้ก็ได้เนาะเนาะครับข,ขั้นตามเป็นหนึ่งจุดหา้าเนาะข,นขั้งที่เรื่องฟรีเลยครับขั้งต่อไปมันเสียหนึ่งเสียนหนึ่งเหรียญ ต่อข้างเลยเนาะบอง้ถนวดหลายระดับแล้วสำหรับแพ็กเกจของมันเนาะเดี๋ยวพ่อจะไปอ่านให้เพิ่มนะโอเคเนาะสำหรับรายละเอียดในการเติมมันจะประมาณนี้เนาะมันจะมีแต่ระดับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวจะละครห้าระดาบระดับหนึ่งดาว,ดาวคือระดับคนที่ว่าสมัครสมัครเตริม,ตมตเลยจะอยูนหนึ่งดาวไปเริ่มต้นที่ชิมาเลียนไปได้ต่อว,วันศูนย์จุดห้าเหรียญไปได้รวมๆตัวเดือนนะชิมาเลียนตัวเดือนดาวสองแม่ที่ชิมาเลียญ รายได้ต่อวันแม่นหนึ่งจุดห้าเหรียญต่อวันแต่ว่าเจ้าต้องมีลูกทีมยูดาวหนึ่งแปดคนจะยิงมาได้แต่ดาวสามเติมขึ้นตามเลยแต่ร้อยห้าสิบเหรียญนะท่านรายได้ต่อมืดเป็นห้าเหรียญแต่ว่าเจ้าต้องมีลูกทีมยูดาวสองแปดคนยิงมาได้ดาวสี่เติมสี่ร้อยห้าสิบเหรียญสิบห้าเหรียญต่อมือาลูกทีมสามดาวเจ้าต้องแปดคนถ้าดาวที่ห้า เติม900เหรียญเราได้ตัวมุ่นสับ0เหรียญเราได้ตัวเดือน900เจ้าทุนลูกทีมซีดาว8คนยิงมาได้ก็ซื้อสรุปเนื้อพวกในดาว2ดาว3ดาว4ดาว5มาเจ้าทุนลูกทีมไี่ยิงมาได้นี่จะดาวหนึ่งที่พระเจ้าสมัครเข้ามาเติมแล้วก็รีดได้เลยในวันหนึ่งเดียวก็เพิ่ขึ้นทแล้วต่อไปวันนี้โอเคเนาะสำหรับปีนี้กับปีพ้วนนี้เราจะเติมแล้วแต่ ต่อไผ่ผู้เติม่มมหาไข่ัญต่อไผ่ที่พู่อยู่กับบินที่เราสังเกตเลยนะแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องใช้บัญชีดาวหอแปลงแต่ที่ว่าเพิ่ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามันจำเป็นต้องเอาบัญชีขาไปลูกไว้ในระบบเด้วยจะผลิตติดตัวโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบใี้เราผ่านจุดใจกับทักมหาไข่ัญเราเข้ากลุ่มศึกษาก็เข้าอยู่ใต้คลิปนี้เลยเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปในนี้เนาะโอเคขอขอบใจ